หลังจากซื้อ LED GPNE แล้ว เปิดกล่องนำใบประกันด้านหลังเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์ให้เจ้าของร้านที่ซื้อ หลังจากนั้นสแกน QR code แจ้งรายละเอียดส่งข้อมูลลงระบบ GPNE ทางหน้าร้านจะรวบรวมส่งมาที่บริษัท และทำการจับฉลากหาผู้โชคดี ผู้โชคดีสามารถรับรางวัลได้ที่ร้านติดตั้งได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านเจริญชัยออโต้แอร์ค่ะ วันนี้เราจะมามอบiPhone นะคะ ให้ผู้โชคดี ซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ของ GPNE ค่ะ ทางร้านจะเป็นตัวแทนของบริษัท GPNE มอบiPhone ให้ลูกค้านะคะ คือลูกค้าเป็นผู้โชคดีที่จับรางวัลได้ในเดือนพฤศจิกานะคะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับ เชิญครับ
อันนี้พี่เป็นลูกค้าของร้านเจริญชัยมานานหรือยังคะ
เป็นลูกค้าเจริญชัยมาประมาณ10 ปีแล้วครับผม
โอเคค่ะขอบคุณนะคะแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ประมาณ10 ปี ครับผม
GPNE คะ
อันนี้คือวันนั้นเข้ามาจะเปลี่ยนหลอดไฟพอดีทางร้านก็ได้แนะนำว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ดี
ค่ะ
ให้ลองเปลี่ยนใช้ดู
ค่ะ
ก็เลยเชื่อใจทางร้านด้วยก็เลยลองเปลี่ยนใช้เป็นของ GPNE ดูครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับไฟสว่างขึ้นสามารถที่จะมองเห็นทัศนวิสัยตอนขับกลางคืนได้ดีขึ้นเยอะมากเลย
อ๋อค่ะ ผลิตภัณฑ์ GPNE ก็คือเป็นหลอดไฟ LED นะคะ รับประกัน 3 ปี นะคะ อันนี้คุ้มค่ะ
ได้ครับใช้ดีครับดีแน่นอน
ได้ดีนะคะ ลูกค้ายืนยัน confirm โอเคค่ะ
ยืนยันครับยืนยัน ครับผมครับ
แล้วถ้ายังไงเดือนหน้าเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ทางร้านเจริญชัยจะมีลูกค้าเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า เดี๋ยวติดตามอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ